นิยายวายเรื่อง My Mafia Secret Lover มาเฟียคลั่งรักพี่เลี้ยงจำเป็นประพันธ์โดยสมิงภูวอนวายวิสานำมาปรับปรุงใหม่ อี พี เก้า นัสฟอรีเวิลด์แบงคอกปีวิงคาบเจลอยากไปดูป่าพวินมองเด็กชายที่จับมือตัวเองกับพ่อด้วยความเอ็นดูหลังจากที่ตกลงกันเสร็จเขาก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านตอนแรกคิดว่าจะแอบหนีแล้วแต่ปรากฏว่ากรินกับเทลมานั่งคอยแล้วเขาเลยได้แต่ยอมรับชะตากรรมและตามที่นี่อย่างไม่อิดออดปลาปลาโลมานี่เหรอ อืออโยมาดวงตาเป็นประกายและดูตื่นเต้นของเทลทำให้อดยิ้มตามไม่ได้ได้เลย แต่ว่าคุณตรินจะก้มตาก้มตาเล่นมือถืออีกนานไหมครับถ้าคุณจะเล่นหรือมีธุระกลับไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมพาเทลเที่ยวเอง ฉันคุยงานเสร็จพอดีเทลพ่อว่า เราไปดูสัตว์ตามแผนผังในใบแนะนำก่อนดีไหม ได้ครับไปกังเดี๋ยวครับมีร้านขายหมวกกับแว่นด้วยเราเข้าไปดูกันก่อนดีไหมครับร้านขนาดใหญ่ตรงทางเข้าดึงดูดสายตาของพวินมากอีกอย่างครอบครัวที่พากันมาเที่ยวก็ใส่กันหมด จู่ๆพอวิน ก็ต้องตกใจกับความคิดของตัวเองเมื่อกี้เขาคิดว่าตัวเองเป็นครอบครัวกับสองพ่อลูกนี้งั้นเหรอวินวิน คะ ครับคิดอะไรถึงเมื่อขนาดนี้ไหนบอกจะเข้าร้านไงไปกันเถอะ เทลเดี๋ยวพ่ออุ้มลูกครับตรินอุ้มเทลขึ้นไว้บนแขนหนึ่งข้างแล้ว ใช้มืออีกข้างที่ว่างอีกข้างเอื้อมไปจับมือตรินไว้ คุณตรินผมเดินเองได้ อย่าดื้อเดินตามมาดีๆโจ้ให้คนของเราดูแลอยู่ห่างๆอย่าให้เออเกริกเข้าใจหรือเปล่าก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้านตรินไม่ลืมที่จะหันไปสั่งลูกน้องครับโจ้รับคำสั่งแล้วเดินไปบอกลูกน้องอีกสองคนที่ตามมาไม่นานพวกเขาก็แยกย้ายกันไปอยู่บริเวณใกล้ๆเพื่อดูแลความปลอดภัยเจ้านายกับลูกชายภายในร้านมีของมากมายทั้งตุ๊กตาหมวกหรืออื่นๆ ที่เกี่ยวกับสัตว์อีกมากมาย ออกมาเราค่อยซื้อไม่ดีกว่าเหรอ ต้องซื้อไปก่อนสิครับเวลานี้ถ่ายรูปมันถึงจะน่ารักจริงสิ ทำไมเราไม่เอากล้องถ่ายรูปมาด้วยพวินที่เพิ่งนึกอะไรออกก็ทำหน้ามุ่ยทันที ใช้กล้องโทรศัพท์ก็ได้ เฮ้อ คนแก่ก็แบบนี้แหละไม่เข้าใจวัยรุ่น จริงไหมเทลครับคนที่ไม่รู้อีโนอีเน่ก็ได้แต่ตอบรับแล้วยิ้มกว้างเพราะตื่นตากับตุ๊กตาสัตว์มากมาย เมื่อกี้บอกว่าคนแก่เหรอนายคิดว่าฉันแก่จริงๆเหรอวิน ตรินยื่นหน้าเข้าไปใกล้พบวินมากขึ้นทำเอาหลายๆคนในร้านเริ่มมองบางคนก็เริ่มกรีดกราดเพราะมีหนุ่มหน้าตาดีกำลังยืนสวีทให้ตัวเองดู คุณตรินถอยออกไปเลยคนเริ่มมองแล้ว เทลไปดูตุ๊กตาตรงนั้นดีกว่า ด้วยความอายภวินเลยเลือกที่จะอุ้มเด็กชายออกจากอ้อมแขนของคนเป็นพ่อซึ่งตรินก็ไม่ได้ห้ามหรืออะไรยอมให้เทลไปกับภวินตามที่ต้องการ งั้นเลือกของกันไปนะถ้าได้แล้วนี่บัตรจ่ายได้เลยเดี๋ยวฉันออกไปคุยธุระกับโจ้หน่อย ไม่ต้องก็ได้ครับผมมีเงินอยู่รู้ว่ามีรองประธานของเด็กซ์ไม่มีเงินก็แปลกแล้วแต่วันนี้นายมาเที่ยวเป็นเพื่อนเทลเพราะอย่างนั้นพ่อแบบฉันก็ต้องเป็นคนจ่ายเทลเอาไว้ซื้อของกับพี่วินนะลูกอยากได้อะไรก็ซื้อเลยเดี๋ยวพ่อกลับมา ตรินยื่นบัตรให้ลูกชายเพราะเขารู้ดีว่าภวินไม่ทางยอมรับบัตรจากเขาดีๆแน่พอให้เสร็จตรินก็เดินออกไปโดยไม่ฟังคำทักท้วงของภวินต่อครับ ส่วนคนที่ถือบัตรที่เพิ่งได้จากพ่อก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดีชิ จะอวดหรือไงว่าถือ black card นะดีจะเอาให้หมดเลยเทลอยากได้อะไรหรือเปล่าเจลอยากได้ป่า เทลหยิบตุ๊กตาปลาโลมาขึ้นมากอดไว้แน่น แต่พี่ว่านายเหมาะกับเป็ดภวินหยิบตุ๊กตาเป็ดสีเหลืองแก้มสีชมพูน่ารักเทียบกับเด็กชายแช้วยิ้มออกมาอย่างพอใจ เป็ดเจลจาอาวอเป็ดเทลวางตุ๊กตาในมือลงแล้วหยิบตุ๊กตาในมือภวินมากอดไว้แน่นชอบหรือเปล่าครับดีแล้วโอ้ พี่เจออะไรบ้างอย่างที่เหมาะกับนายและพ่อแล้ว สายตาที่กวาดไปทั่วร้านก็สะดุดกับชุดเป็ดสีเหลืองเหมือนตุ๊กตาที่เทลกำลังถืออยู่ เทลรอพี่ตรงนี้ห้ามไปไหนนะเข้าใจหรือเปล่า ครับภวินวางเทลลงกับพื้นก่อนจะกลับมาด้วยชุดเป็ดสีเหลืองและหมวกของผู้ใหญ่สองใบ เราไปจ่ายเงินกันเถิดภวินจับมือเทลเดินพาไปที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน มีห้องเปลี่ยนชุดหรือเปล่าครับมีค่ะคุณลูกค้าเดินไปด้านขวาจนสุดทางเดินจะมีห้องลองเสื้อผ้าอยู่ตรงนั้นค่ะอ๋อขอบคุณนะครับ หลังจากจ่ายเงินเสร็จภวินก็พาเทลไปที่ห้องลองเสื้อผ้า ก่อนจะจัดการเปลี่ยนชุดของเทลออกและใส่ชุดเป็ดที่เพิ่งซื้อมาแทน พอแต่งตัวให้เสร็จเขาก็มองผลงานของตัวเองอย่างพอใจ นายเป็นเจ้าเป็ดอ้วนของพี่จริง โอ้ยน่ารักมากไม่ว่าใครเห็นเทลตอนนี้ก็ต้องต่างคิดว่าน่ารักกันหมดแม้แต่ตัวเขาเองที่ไม่เคยชอบเด็ก ยังอดที่จะใจละลายไม่ได้ก๊อกก๊อก เข้าไปนานแล้วนะออกมากันได้แล้ว เสียงที่ดังเข้ามาทำให้ภวินถึงกับถอนหายใจดูเหมือนว่าคนแก่หน้าดุไม่เข้าใจวัยรุ่นจะเสร็จธุระแล้วสินะ เอาละเทลเดินออกไปโชว์ความน่ารักของนายให้พ่อดูเลย ครับหลังจากที่ประตูเปิดออกเทลก็รีบวิ่งไปหาพ่อตัวเองที่ยืนรออยู่ด้านนอก เด็กชายในชุดเป็ดตรงหน้าทำให้ตรินขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะขำออกมาเขาพอจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนหาชุดนี้มาใส่ให้ลูกชาย เป็นยังไงบ้างครับน่ารักหรือเปล่า อืมน่ารักดีใช่ไหมล่ะของคุณก็มีนะนี่ไงภวินหยิบที่คาดผมเป็นหูเสือออกมาแล้วยื่นไปตรงหน้าตรินที่ทำหน้างง เอาไปสินี่ของคุณ ไม่เอาฉันไม่ใส่ของเด็กๆแบบนี้หรอกตรินรีบปฏิเสธ ไม่ได้เทลบอกให้พ่อของนายใส่ทีปอคาบใส่เหมือนกันเทลเอามือลูบชุดตัวเองแล้วยิ้มอย่างอารมณ์ดีแล้วไหนของนายนี่ไงของผมกระต่ายคุณกลัวจะได้ใส่คนเดียวใช่ไหมละไม่ต้องกลัวผมใส่เป็นเพื่อนของนายเป็นกระต่ายเหรอ นายรู้ไหมเสือชอบจับกระต่ายกินเป็นอาหารนะตรินโน้มหน้ากระซิบลงข้างหูภวินเบาๆ ฮึงั้นคุณก็เอากระต่ายไปใส่เลยเอาอันนี้มาภวินแย่งที่คาดหัวในมือตรินแล้วยัดอันที่ตัวเองถือใส่แทน อยากกินฉันก็ไม่บอกรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่ปรากฏบนใบหน้าตรินทำให้ภวินทั้งเขินทั้งอายและหงุดหงิดผู้ชายคนนี้กะล่อนจริงๆเทลเราไปกันเถอะไม่ต้องไปสนใจพ่อของนายหรอกภวินรีบจับมือเล็ก ให้เดินตามตัวเองไปพวกเขาเริ่มจากการดูนกเทลที่เพิ่งได้เข้าให้สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ครั้งแรกก็ดูดีใจ และมีความสุขมากวิน เทลมองมาทางนี้สิเสียงเรียกของตริน ทำให้ชายต่างวัยทั้งสองคนที่มีนกแก้วมาคอสีสันสัตว์ ในกอดอยู่บนบ่าหันมามองกล้องถ่ายรูปราคาแพงถูกกดบันทึกภาพที่แสนน่ารักเก็บไว้แทบไม่หมด คุณไปเอากล้องมาตั้งแต่ตอนไหนครับ ให้โจ้ไปเอามาให้นะเดี๋ยวจะโดนหาว่าแกไม่เข้าใจวัยรุ่นอีก ก็แก่จริงนี้ถ่ายให้อีกสิครับเทลมายืนตรงนี้ดูเหมือนว่าพอเห็นกล้องแล้วภวินจะสนุกยิ่งกว่าเดิม เพราะอย่างนั้นเกือบทั้งทริปเที่ยววันนี้ตรินกลายเป็นตักล้องแบบไม่ได้นัดหมาย แงแงปอคาบเจียโฮก ใส่เจลกลัวเทลที่ตกใจเสียงร้องของเสือก็รีบวิ่งไปเกาะขาพ่อภวินเห็นภาพก็อดขำไม่ได้เลยขอกล้องในมือตรินแล้วถ่ายรูปเก็บไว้เผื่อโตขึ้นเทลจะได้รู้ว่าตัวเองมีมุมน่ารักแบบนี้ด้วยตลอดทั้งทริปเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะตรินเองก็เหมือนกันนานแค่ไหนแล้วนะที่เขาไม่ได้รู้สึกสบายใจ และมีความสุขขนาดไม่รู้ทำไมเขาถึงอยากให้ภวินอยู่เป็นรอยยิ้มของตัวเองกับลูกตลอดไป โอ้ยไม่มากภวินที่นั่งลงบนเก้าอี้ตรงทางออกก็อดที่จะบ่นไม่ได้ ตอนนี้เขาปวดทั้งขาและหว่างขาไปหมด ดูเหมือนว่าอาการปวดเมื่อเช้ายังไม่หายดียิ่งมาเดินแบบนี้มันเลยยิ่งทำให้เจ็บขึ้น ไหวหรือเปล่า ครับงั้นเรากลับกันเถอะตอนนี้เทลก็หลับแล้วภวินมองคนตัวเล็กที่หลับอยู่ในอ้อมกอดคนเป็นพ่อแล้วพยักหน้าตอบรับถึงแม้วันนี้เขาจะเหนื่อยมากแต่มันก็คุ้มค่ามากไม่รู้ทำไมถึงได้รู้สึกมีความสุขขนาดนี้ไว้วันหลังชวนสองพ่อลูกไปเที่ยวที่อื่น ด้วยดีหรือเปล่านะบทที่สิบแปดนะเด็กกรุ๊ปท่านรองครับผู้จัดการขอเข้าพบข้า ให้เข้ามาเลยครับไม่นานคนที่ขอเข้าพบก็เดินหน้าตึงเครียดเข้ามา ก่อนที่จะทิ้งแฟ้มเอกสารใส่ลงบนโต๊ะทำงานของภวินอย่างแรงทำเอาคนที่ไม่ได้ตั้งตัวตกใจอยู่ไม่น้อยเพราะไม่คิดว่าคนที่มาเยือนจะกล้าทำแบบนี้ก่อนที่จะสูดลมหายใจเข้าลึกๆนายไม่ควรทำแบบนี้ในบริษัทตำแหน่งของเรามันต่างกันไม่รู้หรือไง หึกกูไม่สนทำไมมึงต้องทำอะไรข้ามหน้าข้ามตากูด้วยอยากกดให้กูให้ต่ำมากหรือไงมึงพูดเหี้ยอะไรก็เรื่องแขกที่จะเข้าไปร่วมงานโรงแรมที่จะจัดขึ้นไงทำไมมึงต้องเปลี่ยนอ๋อ เรื่องนั้นถ้ามึงทำตามที่กูบอกตั้งแต่แรกก็คงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่นี่กูบอกให้มึงคัดรายชื่อระดับแพลทินัมแต่มึงก็ยังคัดรายชื่อมาแค่กวนมาเพื่ออะไรแล้วมึงจะโง่เอาลูกค้าที่ระดับดีกับโรงแรมไปแลกกับคนอื่นทำไมว่าปัง กูฟังอยู่นานแล้ว ไอ้วินมึงใจดีเกินไปหรือถึงได้ให้พนักงานกินเงินเดือนมาปีนเกลียวตัวเองขนาดนี้ได้บุคคลที่สามที่นั่งอยู่ในห้องทำงานมาตลอดพูดแทรกขึ้นระหว่างบทสนทนาก่อนจะลุกออกจากโซฟารับแขกที่อยู่อีกมุมแล้วเดินตรงมาหาทั้งสองคนสรันที่เห็นว่าเป็นใครก็ชะงักเล็กน้อยเขาจำผู้ชายคนนี้ได้เพราะอีกฝ่ายเป็นเพื่อนของภวินตั้งแต่สมัยอยู่อเมริกาเขาเคยแข่งเทนนิสกับมันและแพ้ไม่เป็นท่าอับอายจนต้องหยุดเรียนไปถึงสามวันเฮ้อเอานะพนักงานที่ใช้เส้นแม่เข้าก็แบบนี้แหละภวินไม่อยากแชร์เรื่องแบบนี้ของสรันต่อหน้าใครหรอกนะแต่สรันมาทำให้เขาโกรธเองช่วยไม่ได้ ออกแบบนี้นี่เอง มีหน้าละว่าแต่มึงหน้าหน้าคุ้นๆนะเราเคยเจอกันหรือเปล่า เคนพยายามที่จะนึกว่าเคยเจอคนตรงหน้าที่ไหนแต่พยายามยังไงก็นึกไม่ออกจริงๆคนที่มึงเคยแข่งเทนนิสสมัยมหาลัยไงที่หลังจากแข่งจบไปบอกคนอื่นว่าที่แพ้มึงเพราะเท้าเจ็บภวินบอกถึงเหตุการณ์ที่คิดว่าเพื่อนน่าจะจำได้ อ๋อกูจำได้แล้ว เธอโตขึ้นก็ไม่ได้ทำให้สมองดูโตขึ้นเลยนะ ไอ้วินถ้างั้นคนที่เป็นลูกแม่เลี้ยงมึงก็มันใช่ไหม อืมกูจะคุยงานกันคนนอกแบบมึงไม่เกี่ยวสรันที่กำลังรู้สึกอับอายได้แต่พูดเสียงแข็ง ขอโทษก่อนที่มึงจะเข้ามาพวกกูก็คุยงานกันอยู่อีกอย่างงานพวกกูนะระดับงานของผู้บริหารจริงสิต่อไปนี้เคยมาเป็นผู้หุ้นของเราด้วยหุ้น หุ้นจากไหนใครขาย ด้วยความสงสัยเคนรีบถามออกไปเพราะได้แต่คิดว่าทำไมตัวเองไม่รู้เรื่องนี้ ทั้งที่เป็นผู้จัดการแท้ ไม่ใช่เรื่องของนายออกไปได้แล้ว ส่วนเรื่องรายชื่อเอาแบบที่ฉันเพราะถ้านายไม่ยอมให้ไปคุยกับท่านประธานเอา ฉันเองก็รับคำสั่งมาอีกที ภวินที่เริ่มใจเย็นแล้วก็บอกเหตุผลที่ทำแบบนั้นแต่ก็นะถึงไม่ใช่คำสั่งของพ่อเขาก็ตัดสินใจจะทำแบบนี้อยู่แล้วไม่นานสรันก็เดินออกจากห้องไปด้วยความโกรธและความอับอายมึงไม่ควรให้คนพวกนี้ล้ำเส้นมึงมากนะวิน ดูท่าทางคนพวกนี้จะไม่ได้อยากเป็นแค่ผู้อาศัยในบ้านมึงธรรมดาแล้วแหละเคนพูดพร้อมกับนั่งลงฝั่งตรงข้าม เอาเถอะกูไม่ได้สนใจสมบัติของพ่อมาแต่แรกอยู่แล้ว จริงสิพอดีเลยนี่ไงชื่อของผู้ชายที่กูเล่าให้ฟังว่าเหมือนพี่อเล็ก ภวินเปิดรายชื่อของผู้เข้าร่วมงานก่อนจะชี้ไปที่ชื่ออะไรของคนที่เขาสงสัยมาตลอดตั้งแต่ที่เจอลี่หยางจงคนนี้นะเหรอเคนมองชื่อของคนที่เพื่อนชี้ให้ดูมันช่างต่างจากชื่อพี่เล็กที่เขารู้จักมากใช่ กูคิดว่าเขาคือพี่อเล็กแต่ทำไมไม่รู้พี่อเล็กถึงได้โกหกว่าตัวเองไม่ใช่หรือยังโกรธฉันอยู่ภวินได้แต่ถอนหายใจพอคิดว่าชายคนที่เขาเคยรักอาจจะยังโกรธและไม่ให้อภัยตัวเองเดี๋ยวนะ คนที่เขาเคยรักอย่างนั้นหรือเขาคิดตอนไหนว่าผู้ชายที่เขาคิดว่าตัวเองรักที่สุด เป็นแค่คนเคยรักกูขอถามหน่อยถ้าผู้ชายที่ชื่อหลี่หยางจงคือพี่อเล็กจริงมึงจะทำยังไงขอคืนดีเพราะยังรักเหรอคำถามของเพื่อนทำให้คนที่ฟังชะงักเขายังอยากกลับไปคืนดีกับพี่อเล็ก หรือจู่ๆใบหน้าของใครบางคนก็แวบเข้ามาในความคิดก่อนที่หัวใจของเขาจะเต้นเร็วขึ้นระหว่างเขาถึงหน้าอดีตคนรักกับชายที่เพิ่งโผล่เข้าในความคิดดูเหมือนว่าหัวใจของเขาจะมีปฏิกิริยากับคนข้างหลังมากกว่าคือ หรือแค่อยากขอโทษกูไม่รู้คำตอบที่ออกจากปากภวินทำให้เคนชะงักดูเหมือนเพื่อนของเขากำลังลังเลอยู่สินะ มึงลังเลมึงมีใครอยู่ในหรือเปล่าไม่กูไม่มี ดูเหมือนว่าระหว่างที่มึงกลับไทยมามีหลายเรื่องเลยนะที่กูไม่รู้เกี่ยวกับมึงแต่ก็เอาเถอะไว้มึงพร้อมค่อยเล่า แต่กูอยากให้มึงคิดดีๆเรื่องพี่อเล็กว่ามึงรู้สึกแบบไหนกับพี่เขาจริงๆกันแน่อืมภวินได้แต่ตอบรับในลำคอภายในหัวของเขาตอนนี้มันตีกันจนยุ่งไปหมดเขาไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงต่อดีถ้าอย่างจบคือคนรักเก่าแล้วสรุปจะให้กูไปช่วยพิสูจน์ด้วยใช่ยังไงกูก็อยากรู้ว่าใช่เขาหรือเปล่าหรือแค่คนหน้าเหมือนได้ แต่ถึงจะใช่จริงถ้าเจ้าตัวยังไม่ยอมรับก็คงจะอยาก กูเข้าใจที่มึงพูด คลืดคลืดตรินชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ทำให้ภวินใจเต้นเร็วขึ้นเดี๋ยวกูขอไปรับสายก่อนนะอือเคนพยักหน้าตอบรับแต่ถึงแบบนั้นเขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าปลายสายที่โทรศัพท์มาคือใคร สวัสดีครับวินวันนี้ช่วงเที่ยงนายมีนัดที่ไหนหรือยังครับ เออน่าจะยังไม่มีแม้จะสงสัยกับคำถามแต่เขาก็บอกความจริงออกไป งั้นฉันจะไปรับไปกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวก่อนครับคุณตรินจะมารับผมทำไมบริษัทเราคนละทางกันเลยนะครับพอดีฉันมาทำธุระแถวบริษัทนายนะ มาไกลเหมือนกันนะครับพวินอที่จะแขวะไม่ได้ถึงจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายพูดจริงหรือโกหกก็ตามทีเถอะสรุปว่าไปใช่ไหมงั้นฉันไปรับนะดะ ตุ๊ดตุ๊ดยังไม่ทันที่จะพูดตอบปลายสายก็วางไปก่อนแล้ว เผด็จการ แต่ถึงจะพูดแบบนั้นใบหน้าของพวินกลับเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มจนเคนที่นั่งมองอยู่ได้แต่แอบสงสัยดูท่าทางคงจะไม่ต้องเลือกหรอกเพื่อนของเขาคนนี้ไม่มีทางย้อนกลับไปคบกับพี่อเล็กแน่เขาฟันธงได้เลย นักกลิ่นลำดวนอาหารไทยนายสั่งสิไม่ชอบร้านนี้หรืองั้นเราเปลี่ยนร้านดีไหม ตรินเท้าคางมองคนที่กำลังจ้องตัวเองไม่วางตาตั้งแต่ตอนที่นั่งรถมาด้วยกันแล้วดูท่าทางพวินจะยังสงสัยที่เขาไปรับตัวเองมากินข้าวอยู่สินัก ไม่ใช่ไม่ชอบครับ แต่ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณต้องรับผมมากินข้าวด้วยก็ฉันไม่อยากกินข้าวคนเดียวอีกอย่างกินข้าวกับนายมันอร่อยกว่าปกติ คนอย่างคุณตรินคงจะพาเพื่อนกินข้าวด้วยไม่อยากหรอกมั้งครับ อาจจะมีเยอะแต่ไม่อร่อยเท่านายไงตริมเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าพวินเบาๆอย่างอ่อนโยนทำเอาพนักงานที่ยืนรอจดเมนูอาหาร ถึงกับรู้สึกชอบใจในโลกนี้แม้ว่าเรื่องความรักจะเปิดกว้างแต่ก็เห็นได้ไม่บ่อยนักยิ่งหน้าตาดีทั้งคู่แบบนี้ด้วยแล้วคุณตรินพูดอะไรเนี่ยแก้มของพวินแดงระเรื่อด้วยความเขินอาย งั้นถ้าสั่งไม่ได้เอาเมนูที่ดีที่สุดของร้านมาแล้วกันตรินยื่นเมนูอาหารคืนให้พนักงาน ได้ค่ะคุณลูกค้า นายชอบบรรยากาศร้านนี้หรือเปล่าชอบครับไม่คิดว่าคุณจะชอบร้านไทยแบบนี้ด้วยคิดว่าจะชอบอาหารของแถบยุโรประหว่างที่รออาหารทวินก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยลองชวนคนที่พาตัวเองมาคุยนั่นนี่ไปทั่วก็ไม่ค่อยชอบแต่ได้ยินว่านายชอบฉัน ก็เลยว่าจะเปลี่ยนเป็นชอบบ้างเผื่อชอบอะไรเหมือนกันนายจะสนใจฉันบ้างไงกะ เกี่ยวอะไรกับผมแล้วทำไมผมต้องสนใจคุณด้วยพวินพูดกระตุกกระตักใบหน้าเริ่มแดงระเรื่อขึ้นอีกครั้งเมื่อได้ฟังคำพูดหยอดคำหวานให้ตัวเองไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมผู้ชายคนคนนี้กำลังหยอดเราอยู่อย่างนั้น หรือจริงสินะเขามากินข้าวกันสองคนแบบนี้มันไม่ต่างจากเดทกันเลยสักนิด วินัยร้อนหรือทำไมหน้าแดงขนาดนั้นเพียก มือของตรินตั้งใจจะจับแก้มนุ่มอีกครั้งก็ถูกปัดออกอย่างแรง อย่ามาจับหน้ากันบ่อยสิครับก็หน้านายนุ่มแถมยังเนียนด้วยคุณตริน ตอนแรกก็คิดว่ามองผิดคุณอดีตสามีจริงๆด้วยไม่คิดเลยนะว่าหัวหน้ามาเฟียแก๊งดังจะชอบกินอาหารไทยในร้านระดับกลางแบบนี้ด้วยสีหน้าที่ดูตรึงเครียดของตรินทำให้ภวินอดสงสัยไม่ได้เลยหันหลังกลับไปมองผู้หญิงที่พูดเมื่อกี้หูเขาไม่ได้ฟาดใช่ไหมเธอพูดว่ามาเฟียใช่หรือเปล่าตรินนะหรือหัวหน้าแก๊งมาเฟียภวินมองเมียเก่าตรินอย่างพินิจพิจารณาผู้หญิงคนนี้ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่เป็นดาราหรือนางแบบได้ง่ายๆเลยจะบอกว่าเหมาะกับผู้ชายที่มีหน้าที่การงานดีแบบตรินมากไม่เจอแค่ไม่กี่วันปากเก่งขึ้นเยอะนะ ตอนนี้มีคนคุ้มกะลาหัวหรือถึงได้มาต่อปากต่อคำกับฉันได้ น้ำเสียงที่ถูกกดลงจนกลายเป็นโทนเสียงต่ำ ทำให้นีน่าถึงกับรู้สึกขนลุกอย่าว่าแต่นีน่าเลยภวินเองก็รู้สึกไม่ต่างกันฉะ ฉันไม่ได้เป็นคนของแก๊งพวกคุณอย่ามาขู่ให้ฉันกลัวเลยยังไงแก๊งพยัคฆ์ขาวก็ต้องปกป้องฉันฮ่าฮ่าที่แท้ก็ไปอยู่กับไอ้แก๊งที่กำลังจะล้มสลายนี่เองฉันจะบอกอะไรเธอให้นะนีน่า ในฐานะที่อย่างน้อยเธอก็เคยเป็นเมียเก่าเพราะงั้นฉันจะใจดีบอกอะไรให้นะว่าแก๊งนั้นนะว่าถูกแก๊งมังกรแดงยึดแล้วเรียบร้อยที่คนพวกนั้นยังชูคออยู่ใต้เพราะมันตกลงว่าจะยอมอยู่ใต้ตีนฉัน มักไม่จริง จริงเพราะอย่างนั้นไสหัวออกไปไกลๆหน้าฉันซะเพราะไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเธอได้จำไว้นีน่ายืนตัวสั่นทั้งโกรธที่ถูกไล่เหมือนหมาข้างถนนและสั่น ด้วยความกลัวเธอรู้ดีว่าคนอย่างตรินไม่มีทางพูดเล่นตอนแรกที่เธอยอมเอาตัวเองไปเป็นเมียน้อยให้แก่หัวหน้าแก๊งพยัคฆ์ขาวเพราะอยากให้มีคนช่วยดูแลและอยากเย้ยหยันสามีเก่าแบบตรินที่ทิ้งเธอเผื่อว่าอดีตจะเสียดายเธอบ้างแต่กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดออกไป เสียงตะคอกทำให้นีน่าร้อนรนรีบออกจากตรงนั้นตอนแรกเธอมาอย่างนางพญาเชิดฉายแต่ตอนกลับกลับไม่ต่างจากขอทานที่หลบหน้าหลบตาทุกคน คุณตรินควรใจเย็นกับเธอหน่อยนะครับอย่างน้อยเธอก็เป็นผู้หญิงและอีกอย่างยังเป็นเมียเก่าคุณด้วยควรให้เกียรติเธอมากกว่านี้แค่นี้ฉันก็ให้เกียรติและใจดีกับเธอมากแล้ววินเพราะถ้าเป็นคนอื่นมาสวมเขาให้ฉันคงตายไปนานแล้ว เอาละเลิกพูดเรื่องเธอเธอทำลายบรรยากาศเปล่าๆผมขอถามอะไรหน่อยได้หรือเปล่าครับภวินพูดเสียงเบาเพราะกลัวว่าตรินจะโกรธ ถามเรื่องที่เธอบอกว่าฉันเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียนะเหรอภวินรีบพยักหน้ารัวๆเขาเคยได้ยินเรื่องมาฟงมาเฟียอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ แต่ไม่คิดว่าจะอยู่ใกล้ตัวเขาขนาดนี้ถ้าตรินเป็นมาเฟียจริงเขาก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเวลาที่ไปไหนมาไหนหรือรอบๆบริเวณบ้านของตรินถึงมีชายชุดดำคอยยืนคุ้มกันอยู่ใช่ ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งมังกรแดงนายเป็นตึกคาสิโนที่อยู่ตรงข้ามโรงแรมนายใช่ไหม ครับภวินนึกถึงคาสิโนขนาดใหญ่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานและยังเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แขกของเขาลดลง เพราะที่นั่นมีห้องพักบริการลูกค้าด้วยเลยดึงนักท่องเที่ยวที่ชอบเสี่ยงดวงไปใช้บริการ นั่นเป็นคาสิโนที่เปิดในนามแก๊งของฉันเอง ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอาหารก็มาเสิร์ฟพอดีแต่ถึงอาหารจะดูน่ากินหรือหอมมากขนาดไหนก็ไม่ได้ทำให้ความขุ่นมัวของภวินลดลงเลยงั้นคุณก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้โรงแรมผมยอดขายเข้าพักของแขกลดน้อยลงนะสิ ท่าทีขึงขังของภวินทำเอาตรินขำออกมาทันที นอกจากจะไม่กลัวเรื่องที่เขาเป็นมาเฟียแล้วยังกล้าขึ้นเสียงกับเขาอีกแบบนี้สิค่อยน่าลงทุนจีบ ให้มาเป็นพ่ออีกคนของลูกใช่แล้ว ตั้งแต่วันนั้นเขาก็รู้ใจตัวเองแล้วว่าชอบภวินขนาดไหนไม่สิรักเลยต่างหากเขาตกหลุมรักพี่เลี้ยงจำเป็นของลูกชายไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่อีกฝ่ายมีอิทธิพลต่อเขาขนาดนี้เรื่องนั้นฉันไม่เกี่ยวก็แขกเข้ามาพักเองได้ในเมื่อไม่เกี่ยวถ้างั้นคุณก็กินข้าวไปคนเดียวเลยผมไม่มีอารมณ์จะกินข้าวกับคู่แข่งทางธุรกิจตัวเองเดี๋ยวสิ โกรธเหรอตรินรีบคว้ามือของคนที่กำลังจะลุกเดินออกไปไว้แน่นไม่โกรธครับ แต่ผมไม่หิวแล้วตอนนี้จะไปคิดวิธีเอาชนะนายทุนใหญ่ ไม่อย่างนั้น โรงแรมผมคงเจ๊งแน่นี่ขนาดว่าไม่โกรธนะยังขู่เขาเหมือนแมวเลยน่ารักดีแฮะท่าทางของภวินทำให้ตรินอดที่จะยิ้มไม่ได้แต่ก็ต้องเกรงหน้าไว้ขืนเขายิ้มออกมากวินคงโวยวายมากกว่านี้แน่ไม่โกรธก็ไม่โกรธงั้นเอาแบบนี้ไหมต่อไปนี้ฉัน จะให้เปิดแค่ห้องสำหรับ member ที่เป็น วี ไอ พี ขึ้นไปก็พอ แบบนี้โรงแรมนายจะได้แขกเข้าพักด้วยดีไหม สิ่งที่ตรินเพิ่งเสนอมาทำให้ภวินชะงักก่อนจะหันมาหาคนที่ยื่นข้อเสนอให้ตัวเองแต่ว่าเขาจะได้อะไรกับการทำแบบนี้ล่ะ ทำไมต้องลงทุนขนาดนั้นด้วยครับก็แค่ลงทุนนิดหน่อยกับคนที่ตัวเองกำลังตามจีบแค่นี้สบายมากจีบภวินถึงกับอึ้งในสิ่งที่ตัวเองได้ยินเมื่อกี้คำว่าจีบหลุดออกจากปากของตรินใช่ไหมแล้วพูดกับเขาอย่างนั้นเหรอจีบ จีบใครครับก็อยู่กันแค่สองคนฉันจะจีบใครได้ละอีกอย่างนะทำถึงขนาดนี้แล้ว ยังไม่รู้อีกเหรือว่าพี่จีบเรา สรรพนามแทนตัวเองที่เป็นไปของตรินยิ่งทำให้ใจของเขาเต้นรัวมากกว่าเดิม เขาตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกกับคำสารภาพของอีกฝ่ายจริงๆได้แต่นั่งลงที่เดิม และกินอาหารตรงหน้าอย่างไม่พูดไม่จะทำไมหัวใจของเขามันถึงดูมีความสุขและดีใจขนาดนั้นล่ะให้หัวใจบ้าใช่ว่าจะไม่เคยมีใครพูดแบบนี้สักนี้หน่อยบทที่สิบเก้าตระกูลอธิบดีธนกูล ปอคาบที่ไหนเยอเทลมองบ้านหลังใหญ่ที่พ่อพามาด้วยความตื่นตาตื่นใจ ตอนที่ขับรถผ่านสวนใหญ่เขาเห็นตุ๊กตารูปปั้นสัตว์หลากหลายก็ยิ่งตื่นเต้น บ้านพ่อเองลูกอีกสักหน่อยบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของลูกด้วยตรินลูบหัวลูกชายอย่างอ่อนโยนความจริงแล้ว เขาไม่อยากให้เทลมาปรากฏตัวที่นี่เลยสักนิดแต่เพราะว่าข้อเสนอของพ่อเขาที่บอกว่าจะคุ้มครองเทลจากคนที่กำลังเพ่งเล็งให้แม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นหัวหน้าแก๊งแต่ว่าอำนาจในมือมันก็ไม่มีมากพอที่จะปกป้องชีวิตของลูกจากกรงเล็บเสือร้ายที่คอยจะจ้องตะครุบเหยื่อตัวเล็กแบบลูกเขาตลอดเวลา อะไรกัน นี่ตั้งใจจะพาเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มารับมรดกสืบทอดประจำตระกูลเลยหรือแค่ได้ขึ้น นั่งตำแหน่งหัวหน้าแก๊งเพราะแม่ไร้ประโยชน์ที่ตายไปเป็นมีคนแรกแล้วคิดว่าจะได้ครอบครองทุกอย่างแล้วล่ะก็ คิดผิดแล้วเพราะกูจะไม่ยกอะไรให้มึงอีกแม้แต่ชิ้นเดียว ดูเหมือนว่าตั้งแต่เขาก้าวขาเข้ามาหมามันจะจมูกดิดมอตามกลิ่นมาไวขนาดนี้เลยสินะ หึ ก็ต้องลองดูว่าใครกันที่จะไม่ได้อะไรแม้แต่ชิ้นเดียวเพราะขนาดขึ้นนั่งตำแหน่งหัวหน้าแก๊งมึงยังไม่มีปัญญาได้นั่งได้เลยลูกมีที่เกิดจากคนใช้แบบมึงได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนนบทะลึงตามองตรินอย่างโกรธจัดเพราะสถานะเป็นที่ลูกเกิดจากคนใช้ของเขาถึงแม้ตอนนี้แม่ของเขาจะเป็นนายหญิงคนเดียว ในตระกูลแต่มันก็ไม่สามารถลบล้างได้เลยว่าเขาเกิดจากอดีตคนรับใช้ของบ้านมึง นบกระชากคอเสื้อตรินอย่างแรงทำเอาเด็กชายวัยสามขวบกว่าๆนึกว่าพ่อตัวเองจะถูกทำร้ายรีบเข้าไปขวางปล่อยปอเจเลนราฮืออเทลร้องให้เสียงดังนั่นทำให้ตรินได้สติเมื่อกี้เขาเกือบจะข้ามพระต่อหน้าลูกแล้วไหมล่ะเทลเกิดอะไรขึ้น พวินที่เดินเข้ามาด้านในตัวบ้านด้วยความเร็วก็พูดขึ้น เมื่อได้ยินเสียง ให้ของเด็กวันนี้ตรินไปรับเขาที่บ้านบอกว่าจะไปทำธุระช่วยมาอยู่เป็นเพื่อนเทลหน่อยถึงแม้ตอนแรกเขาจะปฏิเสธแต่พ่อตรินบอกเหตุผลเขาว่าที่ที่ตัวเองจะพาลูกไปมันอันตรายและไม่ควรอยู่คนเดียวหรือไว้ใจใครมันเลยทำให้เขายอมตกลงเพราะคิดว่าคงเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียหลายวันมานี้ตรินยอมเล่าเรื่องหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเองให้เขาฟังทั้งเรื่องพ่อที่คลอดเทลออกมาเรื่องแก๊งมาเฟียเรื่องของตระกูล นั่นเลยทำให้เขาพอรู้แล้วว่าตรินต้องแบกรับความเรื่องราวมากมายแค่ไหน ส่วนเมื่อกี้ที่เขาเข้ามาช้ากว่าทั้งสองคนเพราะคุยงานอยู่ก่อน จะเดินเข้ามาในบ้านเขาก็ถามโจ้ว่าทำไมไม่ตามมาดูแลโจ้ตอบเขาว่ามันคือกฎที่ห้ามบอดี้การ์ดเข้าบ้านใหญ่ของตระกูลเขาเลยไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมตรินถึงอยากให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนเทลปีวิ่งแงแงคงไม่ดีจาตีป๋อเด็กชายที่เห็นพวินเข้ามาก็รีบวิ่งเข้าไปกอดขาเพื่อขอร้องให้ช่วยพ่อของตัวเองอยู่กับพี่นะเด็กดี ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใครแต่คุณไม่ควรทำร้ายพ่อเด็กต่อหน้าเด็กแบบนี้ มึงสึกอะไรด้วย มึงจำกฎของตระกูลไม่ได้หรือไว้ว่าไอ้ตรินถึงได้พาคนนอกเข้ามาที่นี่ไอ้ขี้ข้ามึงออกไปจากบ้านดูเดี๋ยวนี้ ผัว ตุบ หมัดที่ถูกปล่อยออกอย่างปะทะเข้ากับหน้าของคนที่เพิ่งกลางอย่างแรงจนทรุดตัวลงไปนอนกองกับพื้นด้วยความเจ็บปวด ไอ้ตรินมึงกล้าต่อยกูตรินไม่สนใจความเจ็บปวดของนบเลยสักนิดเขาหันไปมองลูกชายกับชายหนุ่มที่ตัวเองตามจีบว่าตกใจหรือเปล่าแต่ดีที่ลูกชายของเขาหลบอยู่ด้านหลังพวินเลยไม่เห็นภาพที่เขาใช้ความรุนแรงเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เสียงทุ้มของชายสูงวัยที่กำลังเดินลงมาจากบันได ทำให้ทุกคนหันไปมองทำไมหน้าคุ้นๆจังนะเหมือนเคยเห็นที่ไหนนัก พวินมองชายวัยกลางคนที่ดูน่าเกรงขามคนนี้อย่างสนใจแต่ว่าไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกคุ้นหน้าคนที่กำลังเดินลงมา หากชอบนิยายวายสนุกๆฟังทุกวันแบบนี้กด subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถความเมนติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับขอบคุณครับ